อ้ายเป็นคนอีสาน
FC ทุกท่านครับเมื่อเราได้ยินสำนวนที่ว่าสีซอให้ควายฟัง
อยู่หนองฮี แก่นนครคือสถาน
เราก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับท่วงทำนองมันเหมือนกับยื่นแก้วให้กับวานอนนะครับให้สิ่งที่มีคุณค่ากับคนที่นะไม่รู้ค่าของสิ่งนั้นมันไม่มีความหมายอะไรเลย วันนี้พระพุทธเจ้าสอนพูดเราเดินทางมาถึง EP ที่ 15 นะครับเราจะคุยกันในเรื่องพูดขอแล้วค่อยให้นะครับก็เข้าทำนองกับไก่ได้พลอยทำนองเดียวกันนะฮะคือเมื่อขอก่อนแล้วเราค่อยให้เมื่อไม่ขอแล้วเราไปให้เนี่ยนะครับมันพอๆกับไก่ได้พลอยไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรเลยนะครับเรื่องของเรื่องนี้นะครับในสมัยพระพุทธกาลนั้นเหตุเกิดที่แคว้นมคธนะครับพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเนี่ยนะครับเป็นผู้ เอตทัคคะคือเป็นผู้มีปัญญามากนะครับได้ชื่อว่าเป็นพระธรรมเสนาบดีนะฮะคือจดจำธรรมะของพระพุทธองค์ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบเผยแผ่ธรรมะคือชอบให้ศีลให้พรนะครับคือเจอใครก็แล้วแต่นะครับเรียกมารับศีลรับพรหมดไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นนะ เป็นพ่อค้าปลาเป็นนายพรานไปล่าสัตว์มากเดี๋ยวก่อนมารับศีลก่อน คือเขายังไม่ได้ขอเลยนะครับเจอใครก็จะให้ศีลแต่ด้วยความเกรงอกเกรงใจนะฮะพระธรรมเสนาบดีผู้คนก็จะรับศีลไปอย่างนั้นแหละนะฮะแต่ก็ไปประพฤติผิดอยู่เหมือนเดิม บรรดาสงฆ์ซึ่งเป็นสานุศิษย์ของพระธรรมเสนาบดีก็พยายามนะฮะที่จะ เรียนพระธรรมเสนาบดีว่าพระคุณเจ้าการไปให้ศีลคนที่ไม่พร้อมการไปให้ศีลคนที่เขาไม่ได้ขอศีลแล้วไปให้ศีลกับเขาเนี่ยเขาไม่รักษาศีลหรอกนี่เห็นไหมท่านให้ศีลไอ้คนที่มันไปล่าเนื้อเนี่ยมันรับศีลเสร็จมันก็ไปล่าเนื้ออย่ากระทำเช่นนั้นเลยพระธรรมเสนาบดีก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกอีกสักวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็เข้าใจในรสพระธรรมเดี๋ยวเขาก็รักษาศีลเองนะฮะก็ คุยกันอยู่แบบนี้นะครับโจทย์ขานกันอยู่แบบนี้นะครับ เรื่องของเรื่องนี้นะฮะก็โจทย์จันไปยังเชตวันมหาวิหารนะครับคุยกันในธรรมสภาว่าพระธรรมเสนาบดีเนี่ยท่านให้ศีลคนทุกคนให้ไปหมดเลยไม่เลือกชั้นวรรณะใครไม่ได้ขอท่านก็ให้หมดนะฮะแล้วก็คนเขาก็ไม่ได้รักษาศีลกันเลยนะเพราะเขาไม่ได้ขอเขาไม่มีความตั้งใจ เมื่อเรื่องโจทย์ขานในธรรมสภา พระศาสดาได้สดับตรับฟังเรื่องนี้แล้วก็ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า พระสารีบุตรนั้น ไม่ใช่คนที่ชอบให้ศีลกับบุคคลทั่วไปในเฉพาะชาตินี้เท่านั้นในอดีตกาล อดีตชาติก็เคยให้ศีลแก่คนทั่วไปเนี่ยมาแล้วว่าแล้วพระพุทธองค์ก็ยกชาดกที่ชื่อว่าการันทิยชาดกขึ้นมาเป็นชาดกที่ว่าด้วยพูดขอค่อยให้นะครับในอดีตการนะฮะพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสีอยู่นั้นนะครับก็มี สำนักที่เลื่องชื่อในสมัยพระพุทธกาลชื่อว่า สำนักตักกศิลาก็มีอาจารย์ทิสาปาโมกเป็นอาจารย์ใหญ่นะฮะคอยนะฮะดูแลลูกศิษย์ลูกหาถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้กับลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ เสร็จแล้วมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งนะฮะเป็นที่โปรดปรานของท่านอาจารย์ชื่อ การันทิยพราหมณ์การันทิยพราหมณ์นั้นเป็นพราหมณ์หนุ่มน้อย ผู้ตั้งใจใฝ่ศึกษาความรู้ ต่างๆจากท่านอาจารย์อาจารย์ถ่ายทอดอะไรได้หมดเลยอาจารย์สอนอะไรได้หมดเลยจนการันทิยพราหมณ์นั้นได้ยกระดับขึ้นมาเป็นหัวหน้าคณะลูกศิษย์ทั้งหลายของอาจารย์ทิสาปาโมก อาจารย์ทิสาปาโมกมีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าชอบ เรียกคนมาให้ศีลให้พรนะครับคือ ใครไม่รับศีลก็เรียกมานะฮะไม่ว่าจะเป็น นายพรานไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าไม่ว่าจะเป็นคนหาปลาไม่ว่าคนจะมีอาชีพอะไรเจอใครก็ให้ศีลเอามารับศีลเอาศีลไปรักษานะไปไปไปนะทำแบบนี้อยู่ตลอดแม้ว่าเขาไม่ได้ขอ ท่านก็ให้นะฮะ ก็สร้างความหนักอกหนักใจให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเอ๊ะจะทำยังไงนะ ถึงจะให้อาจารย์เนี่ยให้ศีลเฉพาะคนที่ขอเท่านั้น คิดไตร่ตรองดูแล้วก็ ทนไม่ไหวก็ต้องบอกกับท่านอาจารย์ บรรดาลูกศิษย์ก็บอกท่านอาจารย์ว่าท่านอาจารย์ ท่านให้ศีลโดยความไม่ชอบใจของพวกเขา ฉะนั้นพวกเขาจึงพากันทำลายศีลเสียหากเป็นเช่นนี้ท่านก็น่าที่จะให้ศีลเฉพาะคนที่เขาขอก็พออย่าให้ศีลแก่คนที่เขาไม่ได้ขอเลย แต่อาจารย์ครับแทนที่จะสะดุดจะคิดได้ครับก็บอกกับบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายว่าไม่เป็นไร ให้ไปเถอะนะเดี๋ยวถึงวันหนึ่งเขาก็อาจจะเข้าใจเขาก็จะตั้งใจรักษาศีลเองแหละหน้าที่เราคือให้ศีลให้ศีลไปเขาไม่จำเป็นต้องขอหรอกให้ไปให้ไปนะ แม้แต่การันทิยะเองก็คิดอยู่ในใจว่า อาจารย์มักจะให้ศีลแก่ผู้ที่เขาไม่ได้ยินดีขอเขาจึงไม่รักษาศีลนั้นแล้วอาจารย์ก็ต้องมาทุกข์กังวล ในสิ่งที่กระทำเสมอๆเราจะช่วยเหลืออย่างไรดีอาจารย์ถึงจะให้ศีลกับคนที่เขาขอศีลเท่านั้น การันทิยะก็มาคิดหาอุบายว่าจะทำยังไงเนาะถึงจะให้อาจารย์ได้เข้าใจ ให้ศีลเฉพาะคนที่เขาขอได้ไหม เพราะเมื่อให้ศีลคนทั่วไปแล้วเขาไม่รักษาศีลอาจารย์ก็มากลัดกลุ้มกังวลใจมีอยู่วันหนึ่งครับท่านอาจารย์ทิสาปาโมกนะฮะก็มีคนนิมนต์เนี่ยให้ไปทำ พิธีกรรมในหมู่บ้าน แต่อาจารย์ทิสาปาโมกเนี่ยต้องติดนะฮะบำเพ็ญตบะนะฮะบำเพ็ญตบะ บำรุงไฟเนี่ยฮะต้องบำเพ็ญตบะนะครับไปไม่ได้ก็เลยให้การันทิยะบอกการันทิยะอ่ะเธอไปทำกิจการนี้เธอไปทำสิ่งที่ญาติโยมเขาอาราธนาในหมู่บ้านให้อาจารย์หน่อยนะฮะการันทิยะก็ไปทำ นะฮะสิ่งที่ญาติโยมนะฮะเขานิมนต์ท่านอาจารย์มานะฮะไปกับบรรดาศิษย์น้องๆเนี่ยแหละครับไปทำในหมู่บ้านนะฮะแล้วก็นะครับเสร็จกิจเรียบร้อย ขากลับนะครับเดินทางผ่านช่องแคบของหุบเขาอยู่อันหนึ่ง นะฮะ เดินทางผ่านช่องแคบของหุบเขาเนี่ย การันทิยะก็คิดอุบายได้ทันทีว่าเฮ้ย ได้อุบายแล้วเมื่อคิดได้ดังนั้นนะครับ เห็นช่องว่างระหว่างเขาแบบนั้นนะฮะซอกลึกขนาดใหญ่แบบนั้นการันทิยะไม่กลับสำนักละครับนั่งลงแล้วก็เก็บก้อนหินก้อนเล็กก้อนน้อยเนี่ยนะครับ ทิ้งลงไปนะฮะในช่องว่างของหินซอกหินตัวนั้นกะจะเอาให้เต็มทิ้งลงไปทิ้งลงไปศิษย์น้องก็ถามว่า ศิษย์พี่ท่านทำอะไร ไม่พูดไม่จาละครับไปขนหินมาทิ้งลงไปขนหินแล้วก็ทิ้งลงไปทำอยู่แบบนั้น จนศิษย์น้องทั้งหลายดูไม่ได้การแล้วไปไปพวกเรา ไปตามอาจารย์มาไปตามอาจารย์มาดูที่ว่าศิษย์พี่เราเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย เอาก้อนหินมาถมเนี่ยซอกหินเนี่ยจะให้เต็มเนี่ยบ้าหรือเปล่าเนี่ย พอการันทิยะ ทำอยู่แบบนั้นเมื่ออาจารย์ทิสาปาโมกมาถึงเห็นเหตุการณ์ที่ลูกศิษย์นะฮะกำลังเอาก้อนหินที่ถมไปถมไป ก็ถามว่าดูก่อนการันทิยะ เมื่อตอนเดินทางกลับมาที่นี่เจ้านำก้อนหินใหญ่น้อยมากมายโยนลงไปสู่ซอกเขาในป่าเจ้าทำไปเพื่อประโยชน์อะไรกันแล้ว การันทิยะก็บอกว่าอาจารย์ครับ ก็การที่ผมหยิบก้อนหินใหญ่น้อย มากมายทิ้งลงไปสู่ซอกเขาเบื้องลึกเบื้องล่างนั้น เพื่อถมพื้นแผ่นดินที่ต่ำให้สูงขึ้นมา แผ่นดินจะได้ราบเรียบเสมอกับฝ่ามือ ผมจะถมให้โลกทั้งโลกนี้ราบเรียบเสมอฝ่ามือ นี่แหละครับอาจารย์การันทิยะได้ฟังดังนั้นก็บอกว่าการันทิยะเอ๋ย ไม่มีมนุษย์คนใดแม้แต่คนเดียวที่จะสามารถทำให้ผืนแผ่นดินใหญ่นี้ราบเรียบเสมอกันดังฝ่ามือได้ดอก แม้เจ้าจะพยายามถมซอกเขาให้เต็มอย่างไรก็ตามเจ้าก็คงต้องตายไปเสียก่อนไม่มีวันสำเร็จสูญเสียเวลาไปเปล่าๆเป็นแน่ การันทิยะเมื่อฟังอาจารย์พูดดังนั้นก็ได้ทีครับ ก็พูดกับอาจารย์เลยทันทีว่าข้าแต่ท่านอาจารย์ ถ้าหากว่าไม่มีใครแม้แต่คนเดียวทำแผ่นดินผืนใหญ่นี้ให้ราบเรียบเสมอกันได้ฉันใด ท่านอาจารย์ก็คงไม่สามารถทำให้คนทั้งหลายผู้มีทิฏฐิแตกต่างกันรับศีลเอาไปรักษาได้เสมอเหมือนกันฉะนั้น ผมจึงอยากขอร้องท่านอาจารย์ว่าอย่าให้ศีลแก่คนที่เขาไม่ปรารถนาจะรับเลย แต่จงให้แก่คนที่เขายินดีขอศีลเถิด อาจารย์เมื่อฟังศิษย์พูดดังนั้นก็ถึงบางอ้อครับคิดได้ในทันทีว่าดูก่อนการันทิยะเอ๋ย เจ้าได้บอกความจริงโดยย่อแก่เราแล้ว เป็นเช่นนั้นจริงๆ ผืนแผ่นดินนี้มนุษย์ไม่อาจจะสามารถทำให้ราบเรียบเสมอกันได้ฉันใด เราก็ไม่อาจจะสามารถทำให้คนทั้งปวงที่เราพบเห็นรับศีลเอาไปรักษาได้หมดฉันนั้นเหมือนกัน อาจารย์ทิสาปาโมกเข้าใจในบัดดลสิ่งที่ลูกศิษย์ได้บอกได้พูดได้คุยนั้นทำให้อาจารย์ได้เข้าใจว่า คนเราเนี่ยทิฏฐิมันต่างกันคนมันไม่เสมอกันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่อาจารย์ได้ให้ศีลทุกคนทุกคนทุกคนเนี่ยจะให้เขารักษาศีลเหมือนกันหมดเนี่ยมันเป็นไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลยอาจารย์คิดได้ เมื่อพระศาสดานำชาดกนี้มาแสดงแล้วก็ตรัสว่าพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระสารีบุตรในบัดนี้ส่วนการันทิยบัณฑิตนั้นได้มาเป็นเราตถาคตนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการที่ว่า นะฮะให้โดยที่เขาไม่ได้ขอเนี่ยนะครับให้อะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้ขอ เมื่อเขาไม่ได้ขอให้ไปเขาก็ไม่เห็นคุณค่าดังนั้นฝากพิจารณาเอาไว้ด้วยครับก็ฝาก YouTube นะครับสมชาย หนองฮีกดไลค์กดแชร์ยังมีคอนเทนต์ดีๆที่จะนำมาฝากพวกเรานะครับวันนี้ก็ลาไปแล้วครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
แก่นนครคือสถานถิ่นที่เขารู้กันดีในนามไอ้หนุ่มสารพัน